สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะนำสร้อยคอนะคะ มีสร้อยคองานมังกรนะคะ สิบห้า บาท สิบ บาทนะคะ แล้วก็สร้อยคอ สาม บาท แล้วก็ สอง บาทมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะไปชมลายทองนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่ทางร้านอัปเดตลายทองลงให้ชมกันนะคะ ลายแรกกันเลยนะคะ ลูกค้าลายแรกนะคะจะเป็นสร้อยคอนะคะ หัวมังกรฝังพลอยแบบนี้นะคะ ลูกค้าตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายเบนซ์สวยๆเลยค่ะ เอ่อเส้นนี้นะคะ ลูกค้าจะน้ำหนักอยู่ที่ สิบ บาทนะคะ เป็นงานหัวมังกรที่สวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้า เส้นต่อมานะคะจะเป็นสร้อยคอหัวมังกรฝังพลอย น้ำหนักเส้นนี้ สิบห้า บาทนะคะ จะใหญ่กว่าเส้น ห้า บาทนะคะ ลูกค้าเส้นนี้ สิบห้า บาทนะ หัวมังกรนะคะจะมีลงยาตรงตาด้วยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างเส้น สิบ บาทแล้วก็ สิบห้า บาทนะคะ ว่าขนาดแตกต่างกันนะคะ ลูกค้า เส้นนี้นะคะจะน้ำหนัก สิบห้า นะคะ ส่วนเส้นนี้จะน้ำหนัก สิบ บาทนะคะ ลูกค้าใครอยากได้เส้นไหนไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ลายต่อมาค่ะจะเป็นงานแพรเบนซ์นะคะ เป็นแพรเบนซ์สองแถวนะคะ ลูกค้า เส้นนี้นะคะน้ำหนักเพียง สอง บาทเท่านั้นนะคะ เป็นงานแพรเบนซ์สวยๆเลยค่ะ ใส่สร้อยคอนะคะ ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนชอบงานแพรเบนซ์นะคะ อยากได้เป็นสร้อยคอนะคะ ลูกค้าเลือกลายนี้ได้เลยนะ ต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะจะเป็นสร้อยคอลายเบนซ์นะคะ น้ำหนัก สาม บาทค่ะ เป็นงานเบนซ์สวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้า ตัวกระปุกนะคะจะเป็นหัวทรงกลวยหรือว่าที่ร้านจะเรียกว่าหัวจรวดนะคะ ใครชอบลายนี้ทักไลน์มาได้เลยนะ สำหรับสาวกมังกรนะคะ ลูกค้าสาวๆหนุ่มๆนะคะ ที่ชอบงานสร้อยคอหัวมังกรนะคะล็อตนี้นะคะมาเพิ่มเยอะมากเลยนะคะ เป็นสร้อยคอนะคะลายเบนซ์ค่ะ ตัวสร้อยสวยๆเลย แล้วก็จะเป็นงานหัวมังกรนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า น้ำหนักเส้นละ สาม บาทเท่านั้นนะคะ ใครชอบนะคะก็สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลย ไลน์แอดจะขึ้นโชว์ที่หน้าจออยู่แล้วนะคะ มุมด้านซ้ายมือค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะโทรสอบถามราคาก่อน ก็สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ ห้า หก สอ สองเจ็ดห้าห้าหก นะคะ คลิปนี้นะคะลูกค้าก็มีอัปเดตลายสร้อยคอให้ครบทุกแบบแล้วนะคะสำหรับลายที่เข้าใหม่วันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลูกค้าว่าจะมีลายไหนมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ลูกค้าสวัสดีค่ะ